สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang tv Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาอัปเดตร้านผลไม้ในเกมซากุระนะคะทุกคน จะเป็นร้านผลไม้ที่อยู่ติดกับโรงแรมนะคะ แล้วก็จะอยู่แถวแถวร้านเค้กหรือโรงเรียนอนุบาลนั่นเองนะคะทุกคน ร้านก็จะเป็นสวนสาธารณะแบบนี้เลยนะ อยู่ติดหลายที่เลยนะคะ เป็นร้านสไตล์ชนบทแต่ว่าแบบน่ารักมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลังส้มต่างๆ มีมะม่วง แอปเปิ้ล มีผักกาด ฟักทอง แล้วก็แอปเปิลเขียว องุ่นต่างๆ ผักต่างๆนะ ตรงนี้ก็เป็นแตงโม เลมอน แอปเปิล มะนาว แล้วก็เป็นผักใบเขียวๆที่เด็กหลายๆคนไม่ค่อยชอบกินนะคะ ส่วนข้างในตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์คิดเงิน ในข้างในก็จะแบบมีแซนด์วิช แล้วก็น้ำอัดลมต่างๆ มีแบบธัญพืชปลูกผักอะไร มีเนื้อ มีเห็ด มีต่างๆนะคะ ไม่ใช่เนื้อสิพูดผิดนะ เป็นเห็ดนะคะทุกคน เพราะว่าร้านนี้ขายแค่ผลไม้กับผักเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จะเป็นผลไม้ซะส่วนใหญ่นะคะ ก็ตกแต่งเพิ่มก็คือส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นข้างๆร้านนะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกแบบเป็นฟางนะคะทุกคน เป็นฟางแบบว่าอะไรอะที่มันจะเป็นแบบชนบทนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรถเข็นขายส้มนะคะ ทุกคน คือแบบเป็นร้านที่แบบเป็นรถเข็นแบบส้มน่ารักมากๆเลยนะคะ สีสดน่ากินมากๆเลย หลังร้านก็ไม่มีอะไรนะ เป็นแบบเป็นพวกผักต่างๆนะคะ ทุกคน เป็นการตกแต่งร้านสไตล์ชนบท แต่ว่ายังคงความมินิมอลน่ารัก สีสันสดสวย เอ้ย สีสันสดใสสวยงามนะคะ ทุกคนก็คือแบบจะมีธงประดับเล็กน้อยคือน่ารักมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบไม้ต่างๆ ส่วนตรงนี้ก็น่าจะเป็นจักรยานของแม่ค้านะ เพราะแบบคนขายก็น่าจะแบบขับจักรยานมาอะไรเงี้ย ก็แบบเป็นสไตล์มินิมอลไปอีกระดับหนึ่งเลยนะคะทุกคนแบบน่ารักมากๆเลยนะ จะเป็นร้านสไตล์ประมาณนี้นะคะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ส่วนสำหรับ ID นะคะ ทุกคนก็จะเป็น ID นี้เลยนะ เป็น ID เดียวนะคะ ใครที่อยากจะไปก็เข้าไปใน ID นี้ได้เลยนะคะทุกคน คลิปนี้ขอคนละ1ไลค์และกดติดตามให้แป้งด้วยนะ คลิปหน้าอยากจะให้รีวิว ID อะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะทุกคน คลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย